แชมป์เอเชียพ่ายลูกยางสาวไทยแพ้สาวญี่ปุ่นสุดมันคว้ารองแชมป์กลุ่มนัดต่อไปเจอศึกหนัก การแข่งขัน volleyball หญิงเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่เต๋อชิงสปอร์ตเซ็นเตอร์ยิมเนเซียมเมืองหางโจวประเทศจีนรอบสอง แปดทีมสุดท้าย กลุ่ม F นัดที่สอง volleyball หญิงทีมชาติไทย แชมป์กลุ่ม B ทีมอันดับ สิบสาม ของโลกลงสนามพบทีมชาติญี่ปุ่น แชมป์กลุ่ม D ทีมอันดับ เก้า ของโลก ผลการแข่งขันปรากฏว่าเซตแรกสาวไทยเปิดฉากได้อย่างยอดเยี่ยมโกยแต้มหนีไปก่อน สิบสองถึงหก จากนั้นญี่ปุ่นเริ่มแก้เกมขยับแต้มมาสูสีกระทั่งเข้าสู่ช่วงท้ายเซตขณะที่สาวไทยนำ ยี่สิบสาม ยี่สิบ ญี่ปุ่นพลิกเกมทำ ห้า คะแนนรวดพลิกเอาชนะไปก่อน ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ออกนำ หนึ่งถึงศูนย์ เซต กลับมาสู้กันต่อเซตที่สอง ญี่ปุ่นเริ่มต้นได้ดีกว่าขยับแต้มหนีไปก่อน แปดถึงสี่ โค้ชด่วนต้องแก้เกมด้วยการเน้นบล็อกเหนียวเหนียนและส่งวิภาวีสีทองลงไปช่วยเกมบุกแต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผลญี่ปุ่นยังคงเร่งเกมบุกและรับอย่างเหนียวแน่นเปิดเซตเอาชนะไป ยี่สิบห้า ยี่สิบ ไทยตามหลัง ศูนย์ถึงสอง เซต เซตที่สามสาวไทยกลับมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งโกยแต้มออกนำไปก่อน แปดถึงสี่ จากนั้นญี่ปุ่นเริ่มกลับมาเล่นเกมรับได้ดีและโต้กลับได้อย่างยอดเยี่ยมพลิกขึ้นไปนำ สิบสามถึงสิบสอง จากนั้นช่วงท้ายเซตเป็นไปอย่างสูสีแต้มมาเท่ากันที่ ยี่สิบ คะแนนก่อนญี่ปุ่นจะปิดเกมไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เซต สรุปผลการแข่งขันลูกยางสาวไทยสู้ไม่ไหวแพ้ลูกยางสาวญี่ปุ่น ศูนย์ถึงสาม เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า และ ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในฐานะรองแชมป์กลุ่ม F ไปพบกับเจ้าภาพทีมชาติจีนแชมป์กลุ่ม E ที่เอาชนะเวียดนามมาได้ สามถึงศูนย์ เซตหากชนะนัดถัดไปจะเข้าไปชิงเหรียญทอง